อืมพี่พอดเขาเริ่มระบายสีเก่งแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ ระบายเก่งแล้วนะ
พัดก็เก่งบอกพัดบอก
ไม่
พัดไม่เก่ง
ไม่ออกนอกเส้นแล้วก็สวยเลยรู้จักด้วยว่า
ก็เป็นหมาน่ะสิ
เจ๊เจ๊
ว่าระบายยังไง สวยมาก
เจ๊เจ๊
น้องพัดลิลี่ทำไปแล้วจะได้กินเค้ก โอ้น้องพัดก็เขียนเก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้น่ะโอ้โห อืมเอาเร็วลิลี่ทำลูกเอาเวลาทำน่ะ ให้มันเสร็จเร็วๆมันร้องไห้งี่เง่าทำไม
มาม่าไหมสวยก็สวยแล
เอ้ออ่าลิลี่ทำ
ว มาม่า
ยากเลย
มันง่ายเนาะ
เออมันง่าย
ไม่ง่าย
แล้วบอกว่าจะเป็นตำรวจ ขี้เกียจแบบนี้จะเป็นตำรวจได้ยังไง ดูคุณหมอสิเนี่ย คุณหมอ
แม่ว่าไอ้ใจมามาแล้ว
คุณหมอเขาตั้งใจเขียนแล้วเนี่ย
แม่ว่าไม่สบายบอกเดี๋ยว มา